จะเป็นยังไงเมื่อชายบ่มีไก๊ถูกเข้าใจผิดคิดว่าเป็นนักฆ่าฝีมือระดับพระกาฬ สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังแอคชั่นคอมเมดี้เรื่อง The Man from Toronto นำแสดงโดยเควินฮาร์ต วูดดี้ฮาเรสัน และจัสมินแมทธิว สามารถรับชมความสนุกกันได้ที่ Netflix นะครับ หนังเริ่มต้นที่เท็ดดี้โค้ชเทรนออนไลน์กำลังอัดวิดีโอขายสินค้าออกกำลังกายประเภทต่างๆที่เขาคิดค้นขึ้น แต่ดูเหมือนสินค้าทุกชิ้นนั้นไร้ประสิทธิภาพสิ้นดี แล้วภาพก็ตัดมาที่ชายคนหนึ่งเดินทางมาที่รัฐยูทาห์ยังบ้านเล็กๆหลังหนึ่ง ซึ่งพอเข้าไปในบ้านก็มีชายอีกคนมาต้อนรับ พร้อมบอกตัวประกันไม่ยอมพูดอะไรเลย ด้านชายปริศนา เขาเดินไปที่ตัวประกัน และก็เล่าเรื่องตัวเองที่ถูกปู่เลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็ก แถวทะเลสาบน้ำแข็ง แปดสิบ กิโลเมตรจากเขตทุรกันดาร แต่วันหนึ่งขณะตกปลาหมียักษ์ก็ปรีเข้ามา ปู่เลยบอกให้เขาวิ่งหนี เขาเลยได้เรียนรู้ว่าหมีมีกรงเล็บที่แหลมคม ที่พร้อมจะถลกหนังเรา จากนั้นก็หันไปขู่ตัวประกัน ว่าถ้าไม่อยากถูกถลกหนังเหมือนปู่ ก็ให้พูดออกมาซะทำให้ตัวประกันกลัวมาก จึงยอมคายความลับทั้งหมดออกมา และก่อนที่ชายปริศนาจะกลับ ก็บอกเคล็ดลับการปรุงอาหารให้กับชายที่มาต้อนรับด้วย ด้านเท็ดดี้เขาตื่นขึ้นมาพร้อมกับสุขสันต์วันเกิดภรรยา จากนั้นก็จะมีอะไรอะไรกัน แต่เธอก็ปฏิเสธ เพราะฐานะยังไม่พร้อม เขาเลยเปลี่ยนเรื่องโดยจะชวนเธอไปฉลองยังกระท่อมเล็กๆแถวรัฐเวอร์จิเนียที่เขาเช่าไว้ แต่เธอก็อ่านเอกสารการจองไม่ค่อยออก เพราะหมึกหมด ตัวหนังสือเลยไม่ค่อยชัด แล้วก็ผ่านไปบ่นเรื่องให้ไปเสนอธุรกิจกับมาร์ตี้สักที แต่เขาก็อ้างนู้นอ้างนี่และผลาดไปเรื่อย เธอจึงย้ำว่าให้ลงมือทำทันที รวมถึงเรื่องเปลี่ยนหลอดไฟที่เสียกับเปลี่ยนหมึกเครื่องปรินเตอร์ด้วย ต่อมาเท็ดดี้ก็ไปเสนอไอเดียชกแบบไม่ถูกตัวกับเจ้าของฟิตเนสชื่อมาร์ตี้ แต่มาร์ตี้ก็ไม่สน พร้อมบ่นที่เสียเงินโฆษณากับใบปลิวตามที่เท็ดดี้แนะนำไปเยอะ แต่ไม่ได้ลูกค้ากลับมาสักคน เท็ดดี้เลยพยายามแก้ตัว จนรู้ตัวเองลืมใส่ที่อยู่กับเบอร์โทรลงไป ทำให้มาร์ตี้โมโหมากเลยไล่เท็ดดี้ออก ส่วนชายปริศนาขณะทานมื้อเช้า นายหน้าก็โทรมาบอกเรื่องมีงานด่วนสองงานต่อเนื่อง และเงินดีมาก ทำให้เขาตาวาวพร้อมกับตอบตกลง นายหน้าเลยบอกรายละเอียดเพิ่ม ว่าจะมีคนรอเขาอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งสี่หกห้า รัฐเวอร์จิเนีย ด้านเท็ดดี้ก่อนจะเข้าที่พัก เขาก็แวะส่งภรรยาไปสปา จากนั้นก็ขับรถเข้าที่พักเพียงคนเดียว แต่เนื่องจากหมึกหมด จึงมองเลขที่บ้านไม่ค่อยชัด เลยเดาว่าพักบ้านเลขที่ หนึ่งสี่หกห้า เมื่อเท็ดดี้ขับรถมาถึงบ้านพักก็ขนของลง แต่ดันทำมีดหล่นเขาจึงเก็บขึ้นมา ซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่คนในบ้านถ่ายรูปของเขาไว้พร้อมทักทำไมมาไวเขาเลยพลามไปเรื่อยเปื่อยจนหมอนั่นคิดว่าเท็ดดี้คือชายปริศนาที่นัดไว้เลยพาไปที่ชั้นใต้ดินทำให้เท็ดดี้ตกใจเพราะพวกนี้จับชายคนหนึ่งมาทรมานจากนั้นก็ได้รู้ว่าพวกนี้คิดว่าเขาเป็นชายจากโตรอนโตนักทรมานในตำนานเท็ดดี้รู้อย่างนั้นก็ตกใจกลัวแต่ก็ต้องทำทีไปสวมรอยเข็นความลับเพื่อที่ตัวเองจะได้รอดซึ่งเขาก็พูดขู่มั่วซั่วไปเรื่อยดีที่พวกนั้นเล่าข่าวลือเรื่องถลกหนังของชายจากโทรอนโตทำให้ตัวประกันกลัวเลยยอมบอกรหัสลับและขณะพวกนั้นโทรหาหัวหน้าว่าชายจากโตรอนโตจะไปดีซีเพื่อไปหา เอฟ บี ไอ ก็บุกเข้ามาจับทุกคนส่วนเท็ดดี้เมื่อเห็นเหตุการณ์ชุลมุนก็รีบวิ่งหนีแต่ก็ดันวิ่งไปชนต้นไม้จนถูกเจ้าหน้าที่จับตัวด้านเท็ดดี้เขาพยายามแก้ตัวกับพวกเจ้าหน้าที่ระดับสูงซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เข้าใจสถานการณ์ดีแต่ตอนนี้เขาดันไปพัวพันกับองค์กรขนาดใหญ่โดยมีมารินเป็นหัวหน้าและตอนนี้พวกนั้นก็ดันคิดว่าเขาคือชายจากโตรอนโตดังนั้นจึงจะให้เท็ดดี้สวมบทบาทนี้เพื่อขยายผลจับกุมมารินซึ่งเท็ดดี้ก็ปฏิเสธทันทีเพราะกลัวตายแต่พอรู้เจ้าหน้าที่จะเคลียร์ภาษีกับหนี้สินให้ก็ตอบตกลงแต่ก็มีข้อแม้คือห้ามตำรวจหน้าตาดีไปคอยดูแลภรรยาช่วงที่เขาไม่อยู่ส่วนชายปริศนาหรือชายจากโตรอนโตตัวจริงเมื่อรู้ว่าถูกแย่งงานก็เจ็บใจเลยไปสืบยังที่เกิดเหตุจนรู้ทั้งหมดนั้นเป็นฝีมือของเท็ดดี้วันรุ่งขึ้นเท็ดดี้ก็ไปพบมารินตามสถานที่ที่นัดไว้โดยมีชายจากโตรอนโตแอบซุ่มดูอยู่ด้วยทว่าคนที่เท็ดดี้ไปเจอกลับเป็นดาเนล่าภรรยาของมารินแถมเขายังพูดรหัสลับตะกุกตะกักอีกดีที่พวกนั้นไม่สงสัยจากนั้นก็พาเท็ดดี้ขึ้นรถออกไปทำให้เจ้าหน้าที่ที่ซุ่มดูอยู่ตกใจจึงจะขับรถตามแต่ก็โดนชายจากโตรอนโตใช้มีดจี้ให้ขับรถตามเท็ดดี้ไปครับด้านชายจากโตรอนโตขณะขับตามก็บอกให้เจ้าหน้าที่หลอกส่วนกลางว่าเท็ดดี้อยู่ในรถบรรทุกสีเหลืองทำให้ส่วนกลางหลงทางส่วนเท็ดดี้ก็ถูกนำตัวไปขึ้นเครื่องบินด้านเท็ดดี้ขณะอยู่บนเครื่องจู่ๆชายจากโตรอนโตก็โผล่มาและบอกเท็ดดี้คือตัวปลอมเท็ดดี้จึงรีบเถียงว่าเขาต่างหากเป็นตัวจริงพร้อมเลียนแบบคำพูดของชายจากโตรอนโตทุกคำทำให้ลูกน้องงุนงงสุดท้ายลูกน้องคนหนึ่งก็เชื่อภาพจากโทรศัพท์ชายจากโตรอนโตโมโหมากเลยตรงเข้าไปเล่นงานทุกคนซึ่งก็จัดการได้โดยง่ายแต่เท็ดดี้ก็ทำเสียเรื่องโดยไปดึงคันโยกประตูสัมภาระจึงเปิดออกส่วนตัวเองก็เกือบปลิวออกจากเครื่องบินดีที่ไปเกาะชายจากโตรอนโตเอาไว้ได้จึงรอดชีวิตแต่ก็ยังไม่จบเรื่องเพราะคนขับโดนลูกหลงถูกยิงเสียชีวิตชายจากโตรอนโตจึงต้องมาขับแทนทำให้รอดตายได้อย่างชิวเฉียดเมื่อเปิดโหมดบินอัตโนมัติชายจากโตรอนโตก็มาถามเท็ดดี้ว่าเป็นใครมาจากไหนเท็ดดี้เลยเล่าความจริงให้ฟังว่าพาภรรยามาฉลองแต่หมึกดันจางก็เลยไปกระท่อมผิดหลังและตอนนี้ต้องไปที่เปอร์โตริโกเพื่อทำงานที่สอง ชายจากโตรอนโตจึงทำลายเครื่องติดตามกับโทรศัพท์เท็ดดี้ทำให้เท็ดดี้บ่นไม่หยุดชายจากโตรอนโตจึงชกหน้าเท็ดดี้เพื่อให้หุบปากเมื่อทั้งคู่มาถึงเปอร์โตริโกนายหน้าก็โทรมาหาชายจากโตรอนโตเพื่อคุยเรื่องเท็ดดี้ซึ่งชายจากโตรอนโตก็จะไว้ชีวิตเท็ดดี้สักพักทำให้นายหน้าโมโหจึงจ้างชายจากไมอามี่มาจัดการเรื่องนี้แทนส่วนชายจากโตรอนโตตอนนี้ก็กำลังวุ่นกับการช็อปสินค้าเพื่อปลอมเท็ดดี้ให้ดูคล้ายกับเขามากที่สุดก่อนเท็ดดี้จะเข้าไปคุยงานถัดไปชายจากโตรอนโตก็ใส่หูฟังให้กับเขาพร้อมสอนให้ทำหน้าตาดุดุทำให้เท็ดดี้กลัวจนตดแตกและบอกจะทำให้ได้ตามที่สอนเมื่อเท็ดดี้มาเจอผู้ว่าจ้างผู้ว่าจ้างก็พาไปหาตัวประกันสี่คนเพื่อให้เท็ดดี้เค้นว่าคนไหนคือกรีนตัวจริงจะได้พาไปหามารินคืนนี้ทำให้ชายจากโตรอนโตหนักใจแต่ก็บอกให้เท็ดดี้ทำตามแผนที่วางไว้ แม้เท็ดดี้จะกลัวมากแต่ก็ยอมทำทว่าก็เผลอทำมีดหล่นทำให้ชายจากโตรอนโตเซ็งมากส่วนเท็ดดี้เขาพยายามรับตามที่เตรียมมาและใช้สายตาจดจ้องไปที่ตัวประกันจากนั้นก็ข่มขู่พร้อมแกว่งมีดไปเรื่อยจนไปเฉี่ยวตาตัวประกันคนที่สี่ซึ่งพอเขาเห็นตามีเลือดออกก็จะอ้วกชายจากโตรอนโตจึงบอกให้กลืนลงไปแต่ก็ไม่ทันเท็ดดี้เลยอ้วกรถชายคนที่สามกับสี่จนชายคนที่สามยอมรับว่าเป็นตัวจริงแต่ก่อนที่เท็ดดี้จะออกไปผู้ว่าจ้างก็ดันไปเห็นเครื่องดักฟังเขาจึงพยายามแก้ตัวทันใดนั้นเองชายจากโตรอนโตก็เข้ามาจัดการทุกคนและก็ได้รู้ว่ามารินครอบครองระเบิดสั่นสะเทือนใต้พื้นดินโดยจะใช้ระเบิดสถานทูตเวเนซุเอลาในวอชิงตันแต่ก็ขาดรหัสปลดล็อกระบบป้องกันสองชั้นซึ่งได้ไปแล้วหนึ่งจากงานแรกจึงเหลือแค่รอยนิ้วมือของกรีนชายจากโตรอนโตรู้อย่างนั้นจึงสั่งให้เท็ดดี้เดินออกไปก่อนสักพักเท็ดดี้ก็ได้ยินเสียงกรีดร้องพร้อมกับชายจากโตรอนโตนำนิ้วโป้งของกรีนมาให้เขาเก็บด้านเท็ดดี้เขาไม่พอใจชายจากโตรอนโตที่ใช้กำลังรุนแรงทั้งคู่จึงถกเถียงกันทันใดนั้นชายจากไมอามี่ก็โผล่มาและเล่นงานทั้งคู่ซึ่งเท็ดดี้ก็ถูกโยนลงจากชั้นบนดีที่เกาะโมบายตรงกลางตึกไว้ได้แต่ก็ถูกแย่งนิ้วโป้งไปส่วนชายจากโตรอนโตก็วิ่งไล่จัดการชายจากไมอามี่เพื่อนำนิ้วโป้งคืนซึ่งสุดท้ายก็จัดการมันและแย่งนิ้วกลับมาได้แม้เท็ดดี้จะโดนลูกหลงโดนชายจากโตรอนโตยิงที่ก้นก็ตามขณะชายจากโตรอนโตทำแผลให้เท็ดดี้นายหน้าก็โทรมาถามว่างานเรียบร้อยดีไหมพร้อมทำเป็นไม่รู้เรื่องว่าใครมาโจมตีทั้งคู่จากนั้นชายจากโตรอนโตก็บอกแผนที่จะทำถัดไปซึ่งหลังจากวางสายเท็ดดี้ก็บอกนายหน้าโกหกแต่ชายจากโตรอนโตก็ไม่เชื่อเพราะคบกันมานานแม้จะไม่เห็นหน้าก็ตามและขณะนั่งอยู่บนเครื่องบินเท็ดดี้ก็รู้สึกสงสารเรื่องที่ปู่ทำกับชายจากโตรอนโตทำให้ชายจากโตรอนโตโมโหจึงพูดขึ้นมาบ้างว่าเท็ดดี้จะมารู้เรื่องอะไร เขาสิที่รู้เรื่องของเท็ดดี้ดีที่เป็นโค้ช train ออนไลน์อัพคลิปแค่คลิปเดียวยอดดูเจ็ดวิวตั้งแต่สามปีที่แล้วพร้อมสอนไม่ใช่เรื่องหมึกหมดทำให้เท็ดดี้ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้แต่เป็นที่เท็ดดี้ไม่ยอมจะทำอะไรต่างหากไม่มีความกล้าหวาดกลัวที่จะทำเหมือนกับที่ชกไม่โดนคนและคนที่โชคร้ายที่สุดก็คือภรรยาของเท็ดดี้เองทำให้เท็ดดี้รู้สึกเสียใจมากเพราะที่พูดมาทั้งหมดเป็นเรื่องจริง เมื่อมาถึงวอชิงตันดีซีชายจากโตรอนโตก็ยอมให้เท็ดดี้โทรหาภรรยาได้แถมยังให้ไปทานข้าวกับภรรยาอีกทำให้เท็ดดี้ดีใจแต่ก็มีข้อแม้คือต้องให้ชายจากโตรอนโตไปด้วยทว่าเรื่องนี้ก็ไม่รอดพ้นสายตาของ เอฟ บี ไอ ด้านชายจากโตรอนโตเขาไม่พอใจเพราะภรรยาของเท็ดดี้พาเพื่อนสาวมาด้วยจึงรู้สึกประหม่าทำให้เท็ดดี้งุนงงเพราะเคยได้ยินว่าเขามีเดบราเป็นเพื่อนสาวเมื่อทั้งหมดได้เจอกันชายจากโตรอนโตก็ยังประหม่าไม่เลิกแถมเพื่อนสาวก็ดูจะสนใจเขาด้วยเท็ดดี้จึงต้องบอกว่าเขามีเจ้าของแล้วชายจากโตรอนโตจึงแย้งว่าเดบราคือรถดอชาร์เจอร์ทำให้เท็ดดี้ตกใจที่เขาหลงรักรถเพื่อนสาวจะพูดแทรกขึ้นมาว่ามันไม่ใช่แค่รถมันคืออูต่างหากพร้อมบอกรายละเอียดต่างๆของรถทำให้เขาทึ่งยิ่งพอเขาบอกอยากจะเปิดร้านอาหารแต่กลัวไม่มีคนมากินหล่อนก็บอกจะไปกินแน่ๆทำให้เขาชอบหล่อนเข้าไปใหญ่จากนั้นก็ไปเต้นรำด้วยกันอย่างสนุกสนานแต่เท็ดดี้ก็หันไปเห็นชายจากไมอามี่ทั้งคู่เลยต้องรีบหนีทว่าชายจากโตรอนโตก็เอาแต่พูดถึงเพื่อนสาวไม่หยุดจนเท็ดดี้ต้องเตือนสติทันใดนั้นชายจากไมอามี่ก็โผล่มาดักจึงเกิดการต่อสู้กันขึ้นซึ่งเท็ดดี้ก็เก็บปืนได้เลยจะช่วยชายจากโตรอนโตแต่ก็ดันยิงไปถูกขาพวกเดียวกันสุดท้ายชายจากไมอามี่จึงได้นิ้วโป้งไปครอบครองส่วนเท็ดดี้กับชายจากโตรอนโตเมื่อได้สติก็ไปขโมยรถตำรวจและขับรถติดตามชายจากไมอามี่ทันทีขณะนั่งรถไปด้วยกันเท็ดดี้ก็แซะถึงผลงานของชายจากโตรอนโตที่มินนิโซตาเพราะนายหน้าเคยพูดถึงจนรู้ว่างานนั้นเขาไม่ได้ฆ่าใครและหลังจากงานนั้นก็เก็บเงินเพื่อที่จะลาวงการไปเปิดร้านอาหารแทนแต่ก็กลัวร้านจะไปไม่รอดสักพักก็เปลี่ยนเรื่องโดยขอร้องให้เท็ดดี้ปลอมเป็นเขาครั้งสุดท้ายด้านนายหน้ากับชายจากไมอามี่ทั้งคู่นำรหัสพร้อมนิ้วโป้งมาให้มารินแต่จังหวะที่มารินกำลังจะใส่รหัสระเบิดดาเนราก็พบมีคนมาหาซึ่งก็คือเท็ดดี้ที่บอกตัวเองคือชายจากโตรอนโตนายหน้าเลยรีบแย้งว่าเท็ดดี้ไม่ใช่ชายจากโตรอนโตตัวจริงและภาพถ่ายนั้นก็เป็นสิ่งที่ผิดพลาดอีกอย่างเธอก็รู้จักชายจากโตรอนโตมาเป็นสิบปีแล้วด้วย สักพักชายจากโตรอนโตก็ตามมาสมทบเท็ดดี้จึงอธิบายว่านั่นคือคนขับรถของเขาโดยเขาเป็นคนสั่งเองให้คนขับรถเป็นคนรับสายตลอดสิบปีที่ผ่านมา ทำให้มารินกับพรรคพวกงุนงง เท็ดดี้จึงรับต่อ รวมถึงพูดเรื่องเดบราไปรถดอชาร์เจอร์ด้วยทว่าขณะกำลังโม้อยู่นั้น เอฟ บี ไอ ก็บุกมาพอดี นายหน้ากับชายจากไมอามี่จึงฉวยโอกาสนั้นหลบหนี ส่วนชายจากโตรอนโตก็รีบหยิบเงินและหลบหนีไปเช่นกัน ส่วนเท็ดดี้เขามารู้ภายหลังว่านิ้วโป้งนั้นไม่ใช่ของกรีน แต่เป็นของผู้ว่าจ้าง และแม้จะช่วย เอฟ บี ไอ จับตัวมารินกับหยุดยั้งการระเบิดไว้ได้ แต่ก็ต้องคลาดกับภรรยาทำให้ภรรยาโกรธเลยเก็บข้าวของหนีออกจากบ้านไป เท็ดดี้จึงเสียใจมากส่วนนายหน้าพอรู้ว่าโดนขโมยเงินไป ก็สั่งการนักฆ่าทั้งหมดไปไล่ล่าเท็ดดี้กับชายจากโตรอนโตครับ ด้านเท็ดดี้เมื่ออยู่บ้านคนเดียวก็เปลี่ยนหลอดไฟ เปลี่ยนหมึกเครื่องปรินเตอร์ แล้ววันหนึ่งก็ได้รู้ภรรยาจะนั่งรถไฟกลับไปหาแม่ เขาเลยรีบวิ่งไปที่สถานีรถไฟ ทันใดนั้นก็ถูกรถชนเขาอย่างจัง ซึ่งคนขับก็คือชายจากไมอามี่นั่นเอง ด้านชายจากไมอามี่มันทุบตีเท็ดดี้เพื่อถามถึงเงินแต่เท็ดดี้ก็บอกเงินอยู่ที่ชายจากโตรอนโตทว่ามันก็ไม่เชื่อ ทันใดนั้นชายจากโตรอนโตก็โผล่มาอัดมันจนหมอบ แล้วก็ชวนเท็ดดี้ไปหาภรรยา เพราะแฮกโทรศัพท์จนรู้เรื่องทั้งหมด ทันใดนั้นพวกนักล่าก็โผล่มากระหน่ำยิงใส่ทั้งคู่ ทั้งคู่จึงตอบโต้กลับ ซึ่งก็เกือบพลาด เพราะพวกมันยกโขยงกันมาทว่าสุดท้ายด้วยการร่วมมือกัน จึงจัดการพวกมันทั้งหมดลงได้ด้านเท็ดดี้หลังชกชายจากไมอามี่เพื่อช่วยชายจากโตรอนโตก็เจ็บข้อมือมาก แล้วก็พบนายหน้าโผล่มายิงทั้งคู่ ทั้งคู่เลยวิ่งหนีไปที่โรงงานทว่าก็พบทางตัน แล้วชายจากโตรอนโตก็คิดอะไรได้บางอย่าง จึงโยนกุญแจรถให้นายหน้า พร้อมบอกเงินอยู่ในนั้น และจังหวะที่นายหน้าก้มเก็บกุญแจ ชายจากโตรอนโตก็สั่งให้เท็ดดี้ดึงคันโยก เท็ดดี้จึงดึงมันทำให้นายหน้าตกลงไปในบ่อน้ำมันเสียชีวิตทำให้เท็ดดี้ตกใจมาก ทันใดนั้นโรงงานก็เกิดระเบิด เมื่อเท็ดดี้รอดตายมาได้ ก็บอกชายจากโตรอนโตว่าจากที่เดินทางร่วมกันมา มันทำให้เขากลายเป็นผู้เป็นคนมากขึ้น และหวังว่าทั้งคู่จะเป็นเพื่อนกัน แต่ก็พบชายจากโตรอนโตหายไป และกลายเป็นชายจากโตเกียวที่โผล่จะมาฆ่าเท็ดดี้แทน ทำให้เท็ดดี้กลัวมาก ทันใดนั้นชายจากโตรอนโตก็ขับรถมาชนมันเขาอย่างจังหลังจัดการนักฆ่าหมดแล้ว ชายจากโตรอนโตก็ให้เท็ดดี้ยืมรถขับไปหาแฟน แต่ก็มีข้อแม้ คือห้ามให้รถไปลอยเด็ดขาด เมื่อเท็ดดี้มาเจอภรรยา ภรรยาก็ตกใจ เพราะเสื้อของเขาเปื้อนเลือด เลยจะพาไปโรงพยาบาล แต่เขาก็ไม่ต้องการ เพราะตอนนี้สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดก็คือเธอ แล้วทั้งคู่ก็คืนดีกัน ทันใดนั้นรถไฟก็ชนรถของชายจากโตรอนโตจนพังยับเยิน เลยทำให้เงินปลิวว่อนไปหมด ส่วนเขาก็โดนตำรวจรวบพอดีหนึ่งปีต่อมา เท็ดดี้ได้พาภรรยากับเพื่อนสาวมาทานร้านอาหารของชายจากโตรอนโต ซึ่งพอคิดเงินชายจากโตรอนโตก็ลืมเปลี่ยนหมึกจนทำให้มองค่าอาหารไม่ชัดเท็ดดี้จึงแซวเขาทำให้เขาฉุนเพราะอยากจะได้เดบราหรือรถคืนดังนั้นจึงโทรไปทวงเงินกลางไลฟ์ของเท็ดดี้สรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของเท็ดดี้ที่วันหนึ่งพาภรรยาไปเที่ยวแล้วดันไปเข้าบ้านผิดหลังจนทำให้ถูกเข้าใจผิดไปว่าเป็นนักฆ่าฝีมือดีส่วนนักฆ่าตัวจริงพอรู้อย่างนั้นก็ใช้ให้เท็ดดี้ปลอมตัวต่อไปเพื่อเงินค่าจ้างก้อนโตแต่เรื่องราวมันก็บานปลายวายป่วงทว่าสุดท้ายก็คลี่คลายทุกอย่างลงได้ก็จบแล้วนะครับกับหนัง The Man from Toronto หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ห้าจุดเจ็ด คะแนนและได้ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากเว็บ Rotten Tomato เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ